ค่ะสำหรับสมาชิกในกลุ่มมีดังนี้นะคะ ดิฉัน นางสาวอลิสราแมนสถิตค่ะ
ฉันนางสาวอังคณาจารคุณ
ดิฉันนางสาวประภาพันธ์ เศรษฐภักดี
ดิฉันนางสาวบุษราภรณ์ กาลมลค่ะ
กับผมนายราชันจันทคัต
ค่ะนวัตกรรมชิ้นนี้นะคะ กลุ่มของพวกดิฉันนะคะ ได้คิดค้นชื่อนวัตกรรมนี้ว่าสไปเดอร์แมนสะท้อนโลกาค่ะ ค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหานวัตกรรมชิ้นนี้นะคะ ค่ะแต่ก่อนนะคะการฝึกทักษะต่างๆนะคะของกีฬาวอลเลย์บอลนะคะ จะใช้ผนังนะคะเป็นการในการฝึกทักษะนะคะ เช่น การ under บอล การเซตบอลนะคะ แล้วก็การตีบอลค่ะ จะต้องใช้พื้นที่กว้างนะคะในการฝึกซ้อมค่ะ ค่ะ เพื่อจะแบ่งล็อก แล้วก็ให้นักให้นักเรียนหรือว่านักกีฬาได้ฝึกซ้อมในทักษะต่างๆนะคะ ค่ะ ดังนั้นนะคะเพื่อลดพื้นที่ในการฝึกซ้อมนะคะ กลุ่มของพวกเรานะคะจึงได้คิดค้นนวัตกรรมชิ้นนี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อ สะดวกสบายในการฝึกซ้อมแล้วก็เคลื่อนย้าย แล้วก็สามารถฝึกซ้อมได้ที่ไหนก็ได้ค่ะ ค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อพัฒนาทักษะต่างๆนะคะ ของนักกีฬาวอลเลย์บอลนะคะ ให้เกิดความชำนาญและนำไปต่อยอดในการแข่งขันได้ค่ะ
ครับสำหรับวิธีการใช้นวัตกรรมชิ้นนี้นะครับ นวัตกรรมชิ้นนี้นะครับสามารถใช้ได้สองแบบนะครับก็คือแบบแรกนะครับจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมหรือแบบกล่องนะครับ สำหรับใช้ในการฝึกทักษะการเล่นลูกสองมือล่างนะครับหรือว่าการ under ครับ ครับสำหรับรูปแบบที่สองนะครับคือรูปแบบกางร่มนะครับเราสามารถกางออกได้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงข้อต่อตรงนี้นะครับเราสามารถปรับความสูงต่ำได้นะครับตามความเหมาะสมของนักกีฬานะครับ นวัตกรรมชิ้นนี้นะครับก็จะ ใช้สำหรับฝึกได้สองทักษะนะครับคือทักษะการเล่นลูกสองมือบนหรือว่าการเซตนะครับแล้วก็ทักษะการตีบอลนะครับเป็นการฝึกใช้ข้อมือครับ ครับต่อไปนะครับเราจะไปดูทักษะแรกนะครับคือทักษะการเล่นลูกสองมือล่างนะครับหรือว่าการ under ครับเราไปชมกันเลยครับ ครับสำหรับทักษะที่สองนะครับคือเป็นทักษะการเล่นลูกสองมือบนหรือว่าการเซตนะครับเราไปชมทักษะที่สองกันเลยครับ ครับสำหรับทักษะที่สามทักษะสุดท้ายนะครับคือเป็นการตีบอลนะครับคือจะเป็นการเคาะบอลนะครับเป็นฝึกการใช้ข้อมือครับ เราไปชมทักษะที่สามกันเลยครับ
ค่ะประโยชน์ที่จะได้รับนะคะ นักเรียนหรือนักกีฬานะคะ มีความชำนาญในการเล่นวอลเลย์บอลนะคะมากขึ้น แล้วก็สามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการเรียนการสอนแล้วก็การแข่งขันได้ค่ะ